สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเซียเรียวนะครับมาเสนอคันนี้ด้วยกันนะครับกับเจ้า Isuzu D-Max 1.9S Blue Power ปี 2017 นะครับคันนี้เราขายถูกนะครับเพียงแค่ 468,000 บาทเท่านั้นเองรับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับศรีสะเกษธนเวชการันตีเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันกันครับ
นะคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ All New นะครับ Blue Power นะครับเครื่อง 1,900 cc นะครับผมเป็นตัว S นะครับปี 2017 นะครับต้องบอกว่าคันนี้มาสวยเดิมนะครับโทนสีขาว สวยงามเลยทีเดียวนะครับใครที่หา Isuzu D-Max All New นะครับสีขาวแบบนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะครับนะคันนี้ครับมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับทางเราเก็บให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ใครที่สนใจนะครับคันนี้ 468,000 บาทนะครับเอา All New D-Max คันนี้ไปใช้งานกันได้เลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผม นะฮะ ดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79 เท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีนะครับดอกเบี้ยพิเศษมากๆเลยนะครับ คราวนี้มาสวยเดิมนะครับอันนี้กันชนหลังเดี๋ยวแถมไปให้นะครับติดไปให้ทีหลังนะครับ อันนี้สวยเดิมนะฮะ อันนี้เปลี่ยนให้นะครับผมไฟท้ายแตกนะครับข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้นะครับได้ยางใหม่นะครับได้ยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับแม็กนะฮะจากของเดิมของเขาเลยทีเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูภายในด้วยกันนะครับ คันนี้เป็นแบบ Open Cab นะครับ นะเป็น D-Max Open Cab นะครับ นะภายในเป็นเบาะผ้านะครับผม นะกระจกไฟฟ้านะครับ แต่ยังไม่ใช่พับไฟฟ้านะฮะคันนี้ยังเป็น 1.9S อยู่นะครับตัวเริ่มต้นนะครับ นะครับหน้าจอคอนโซลต่างๆก็ยังถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยระดับดีเลยทีเดียวนะครับ ฮะ เกียร์เป็นเกียร์6 สปีดแล้วนะครับคันนี้ เป็นเกียร์6 สปีดนะครับ ภายในสวยนะครับสะอาดนะครับ เนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้า สีดำนะครับ ด้านหลังก็ กว้างพอควรนะกว้างพอควรอยู่นะครับ มีที่วางมือที่เก็บของนะครับ นะคันนี้สวยนะครับรับประกันเดิมนะฮะรับประกันเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเรานะครับรับประกันนะฮะเครื่องยนต์เกียร์ 6 เดือน 20,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รับประกันว่ารถเรานะครับไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ หากท่านนะเอาไปเช็คศูนย์เข้าศูนย์หรือให้ช่างผู้ชำนาญการตรวจสอบดูนะครับมีชนมาแค่คืบเดียวนะครับทางร้านยินดีรับคืนนะครับแล้วก็ แถมค่าเสียเวลาให้อีก100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ 20,000 นะเมื่อก่อน 20,000 เดี๋ยวนี้เรามั่นใจมากยิ่ง เราให้มากยิ่งขึ้นนะครับมาสตาร์ทดูกันนะครับ นะโอเคครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายครับคันนี้นะฮะมาด้วยไมล์ 81,803 กิโลเมตรนะครับผมเป็น Blue Power นะครับคันนี้ 1,900 นะครับ มาด้วยวิทยุ FM AM นะมี AUX มี USB นะครับนะฮะแอร์ก็แบบหมุนมือหมุนนะครับเอานะครับก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่องแอร์เย็นนะครับสบายมากนะครับแอร์แบ็ก2ลูกครับทางคนนั่งนะฝั่งคนขับนะครับอย่างที่ เห็นกันนะฮะมีช่องวางของนะฮะด้านหน้านะครับแล้วก็ เกียร์6 speed นะครับเกียร์ R นะครับตบ ซ้ายสุดขึ้นบนนะครับจะเป็นเกียร์ R แล้วก็จะได้ยินเสียงถอยแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ไป ดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างสะอาดแล้วก็น่าใช้แค่ไหนนะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้นะครับ 468,000 บาทนะครับเป็นปี 2017 นะครับ เลขไมล์ 80,000 โลนะครับ เรามาดูห้องเครื่องนะครับมาฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ นะก็ตัว S นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะฝาครอบไม่มีนะฝาครอบหายหน่อยนะครับ นะครับ รับประกันนะครับเดิมทุกจุดนะครับคันนี้ รับประกันเดิมทุกจุดทุกซอกทุกมุมครับ นะเพจเดิมนะครับน็อตเดิมอะไรเดิมนะครับ เสียงเครื่องนะฮะเดินเรียบนะครับเดินนิ่งนะครับ นะคันนี้เป็นตัวดัมเบรกนะครับ 1.9S จะเป็นตัวดัมเบรกนะครับเป็นตัวเบรกธรรมดานะครับ จุด mark โรงงาน นะต่างๆนะครับ อยู่นะเหมือนเดิมนะครับ เครื่องสวยน่าใช้กันเลยทีเดียวครับ โอเคครับหากใครสนใจคันนี้นะครับผมก็เรามีโปรโมชั่นช่วงนี้ก็คือขับฟรี 3 เดือนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับรับรถเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือจะเลือกที่จะรับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 20,000 บาทเลยทีเดียวนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหากสนใจนะครับ ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น QR code นะครับช่องทาง YouTube Facebook นะครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศกรุ๊ปนะฮะหรือช่องของผมเองนะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามสวัสดีครับ